ร้านบ้านปัญญาพามาให้ดูเป็นแท่นวางพระไซส์เล็กนะคะ คือบางท่านเนี่ยก็เอาไปวางอย่างอื่นได้ เช่นว่าเออเป็นรูปปั้นของรอห้ารอเก้าอย่างนี้นะคะ หรือว่าเป็นเทพเจ้าก็ได้ เดี๋ยวเราบอกขนาดกันนิดนะ ความสูงรวมตรงนี้มาถึงตรงพื้นตรงนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะมันเปิดได้นะ เดี๋ยวยกยกพระนิดนึงลูก ตรงนี้คือเปิดได้เก็บของข้างในเนี้ยเก็บได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูอ่ะ เป็นแบบนี้นะคะ มันมันไม่ได้ลึกลงถึงข้างล่างนะคะ เก็บได้แค่นี้ แล้วก็แต่ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าท่านใดที่ต้องการแบบว่า adapt ก็คือแจ้งเรามาได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีขนาดเอ่อความความกว้างตรงนี้สิบหกนิ้ว ลึกเนี่ยอ่าสิบนิ้ว ส่วนตรงนี้สิบหกนิ้ว เอ๊ะใช่สิบหกนิ้วไหม
เก้านิ้วใช่ค่ะ
ลึกเก้านิ้วนะคะ แล้วก็ความยาวตรงนี้สิบหกนิ้วนะคะ โอเค และในส่วนของความสูงก็เมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะ อันนี้แปดสิบเอ็ด ส่วนตัวนี้หนึ่งร้อยแปดนะคะอ่ะน้องรถเปิดเปิดบานมันจะมีบานแล้วก็มีที่เก็บมีที่เก็บของไอ้ชั้นอันนี้คือดึงออกมาได้ทั้งอันเลยนะคะอ่าดึงออกมาได้ทั้งหมดเลย ส่วนอันนี้เป็นถาดวางของไหว้สมมุติว่าเราจะวางพาน อ่าโอเค นี่แบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมมาได้เลยที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ไม้สักบ้านปัญญานะคะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า นะคะ แล้วพบกันที่ร้าน สวัสดีค่ะ